ต่อไป เป็นเวลาที่พวกเราทุกคนทุกท่าน จะได้ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิภาวนา ตามแบบที่เคยฝึกหัด เคยได้ปฏิบัติมาแล้ว การปฏิบัตินั่งสมาธิภาวนา มีหลากหลายรูปแบบวิธีการ หากท่านได้เคยฝึกหัด ปฏิบัติมาในรูปแบบใด ที่ถูกจริตนิสัย สัปปายะ เป็นไปเพื่อความสงบ ระงับของจิตของใจ ก็ให้ปฏิบัติในรูปแบบที่ตนเองได้ปฏิบัติมาแล้ว หากใครที่ยังเป็นผู้ใหม่ยังไม่เคยฝึกหัดปฏิบัติภาวนา ต่อไปก็ให้ทุกคนทุกท่าน ได้ นั่ง ตั้งกายให้ตรง นั่งเอาขาขวาทับขาซ้าย ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติ คือตั้งสติไว้เฉพาะหน้า มีสติระลึกรู้กายรู้ใจของตนเอง รู้กายในขณะนี้เรากำลังนั่งอยู่ รู้ใจในขณะนี้เรากำลังคิด กำลังนึก กำลังปรุง กำลังแต่ง คิดไปร้อยแปดพันประการก็ให้เรามีสติรู้ สำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจ ดึงใจที่ฟุ้งซ่านไปนู่นมานี่มาไว้ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก หายใจเข้า ลึกๆ หายใจออกยาวๆ รวมความแล้วก็คือให้หายใจเข้าหายใจออกยาวๆในเบื้องต้น เพื่อเป็นการปรับความสมดุลในร่างกาย ให้เตรียมความพร้อม ให้เกิด ความสงบ เยือกเย็น แห่งจิตแห่งใจ ได้ง่ายขึ้น การปฏิบัติ เพื่อรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก ในขณะนี้ มีสติรู้ว่าเรากำลังหายใจเข้า มีสติระลึกรู้ว่าเรากำลังหายใจออก อย่างนี้ท่านเรียกว่าเป็นการฝึกอานาปานสติ คือการมีสติความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ว่าเรากำลังหายใจเข้า ว่าเรากำลังหายใจออก หายใจเข้ายาวก็รู้ หายใจออกยาวก็รู้ หายใจเข้าสั้นก็รู้ หายใจออกสั้นก็รู้ ให้เรามีสติรู้ลมหายใจของตนเองเพียงเท่านั้น หรือหากบางคน มีสติรู้ลมหายใจแล้ว เกิดความคิดฟุ้งซ่านรำคาญใจ จับต้นชนปลายไม่ถูก ครูบาอาจารย์บางท่านก็สอนให้เอาคำบริกรรมคำภาวนา มากำกับไว้ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก คือหายใจเข้านึกภาวนาว่าพุทหายใจออกนึกภาวนาว่าโธ หายใจเข้านึกภาวนาว่าพุทหายใจออกนึกภาวนาว่าโธ หายใจเข้านึกภาวนาว่าพุทหายใจออกนึกภาวนาว่าโธ พุทลมเข้าโธลมออก พุทลมเข้าโธลมออก ให้มีสติรู้ ลมหายใจ รู้ว่าพุทหายใจเข้ารู้ว่าโธหายใจออก หน้าที่ของเราในตอนนี้มีหน้าที่เดียวคือมีหน้าที่รู้ลมหายใจ ตามความเป็นจริง ตามที่ได้ กล่าวให้ฟังในเบื้องต้น เป็นการฝึกหัด ขัดเกลาจิตใจของตัวของเราเอง ธรรมชาติของจิตใจ เมื่อยังไม่ได้ฝึกหัดขัดเกลา ย่อมเป็นจิตที่ซัดส่าย ย่อมเป็นจิตที่ฟุ้งซ่าน เพราะตามธรรมชาติของจิตนั้น คือจิตนั้นมีหน้าที่คิด มีหน้าที่ปรุง มีหน้าที่แต่ง คิดไปนู่นมานี่ นั่นก็เป็นหน้าที่ของจิต มันไม่ได้อยู่กับที่ ฟุ้งไปนู่น ฟุ้งมานี่ ฟุ้งซ่านรำคาญใจไปนู่นมานี่ ก็ให้เราทำความเข้าใจว่าโอ้นี่คือธรรมชาติของจิต การที่เราจะไปบังคับมัน มันก็บังคับยังไม่ได้ เพราะหน้าที่ของมันนั้นมีหน้าที่คิด แต่ในการฝึกหัดขัดเกลา ก็คือท่านให้เราคิดในเรื่องเดียว โดยการเอาพุทโธมากำกับไว้ ดูลมหายใจเนี่ย เพียงให้เราได้รู้ มันจะคิดก็ให้คิดอยู่ แค่เพียงภายในคือเรื่องลมหายใจ คิดพุทโธ หรือคิดเห็นโอ้ลมเข้าลมออก ลมเข้ายาวออกยาว เข้าสั้นออกสั้นเพียงเท่านี้ นี่คือเรากำลังทำความภาคเพียร ภาคเพียรภาวนา ภาคเพียรในการประพฤติปฏิบัติธรรม จุดสำคัญจุดมุ่งหมายนั้นก็เพื่อทำจิตใจของเราให้สงบ ตั้งมั่นเป็นสมาธิ ส่วนวิธีการนั้นก็มีหลากหลายวิธีการ ไม่ได้บังคับว่าจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้เพียงอย่างเดียว หากใครถนัดแบบใดก็ให้ทำแบบนั้น เพื่อที่จิตใจของเรามันจะได้สงบระงับ ตั้งมั่นเป็นสมาธิได้โดยง่าย ไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่อยู่ร่ำไป การฝึกหัดเราต้องฉลาดในการฝึกจิตต้องรู้จักจริตนิสัยของตนเอง การปฏิบัติภาวนามันจึงเป็นไปได้โดยง่าย หากเราไม่รู้จักไม่เข้าใจ เราก็จับต้นชนปลายไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ไม่รู้ว่าจะตั้งจิตไว้ที่ไหน ไม่รู้ว่าจะตั้งจิตไว้ที่ใด มันก็ทำให้เราเนิ่นช้า จับหลักไม่ถูก ปฏิบัติมันก็ไม่ถูก ผลมันก็ไม่ถูก ผลมันก็ไม่เกิด เพราะฉะนั้นจึงต้องเป็นผู้ฉลาด มีความเห็นให้มันถูกต้อง เห็นถูกต้อง ปฏิบัติมันก็ถูกต้อง ผลที่ได้รับมันก็ถูกต้อง ท่านจึงสอนให้เราได้ฟัง ได้ทำ ได้ทำการศึกษาเรียนรู้ เป็นปริยัติในเบื้องต้น ที่เราได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นพื้นฐานของการปฏิบัติ เป็นปริยัติ คือการศึกษาเล่าเรียนจากการฟัง ไม่ใช่เรียนแล้วจะต้องได้วุฒิ อันนั้นวุฒิอันนี้ นี่คือเราเรียน จากผู้รู้ คือจากครูบาอาจารย์ ผู้ที่ท่านได้เคยฝึกฝนอบรม ผ่านการฝึกฝนอบรม ผู้รู้จริงเห็นจริงที่ท่านได้ผ่านมาแล้ว ถ้าเราได้ ตั้งใจ ในการประพฤติปฏิบัติ มันก็ไม่มีอะไรมาก เพียงให้เรามีสติรู้กายรู้ใจ ตามความเป็นจริงเนี่ย กายเคลื่อนไหวใจนึกคิด มีสติรู้ จิตที่มันคิดไปโน่นมานี่ มันฟุ้งซ่านรำคาญใจ เบื้องต้นก็ดึงกลับมาไว้ที่พุทโธที่ลมหายใจเข้าหายใจออก เมื่อ มันมีหลักแล้วมันก็มาจับหลักอยู่ที่ลมหายใจ เมื่อมันฟุ้งไปอีกเราก็ดึงกลับมาใหม่ ในเบื้องต้นนั้นต้องดึงซะก่อน จะปล่อยไปตามอำเภอใจนั้นไม่ได้ เราต้องดึงกลับมาไว้ที่ลมหายใจเสียก่อน ดึงกลับมาดึงกลับมาอยู่อย่างนั้น บางครั้งก็เกิดความรำคาญใจ บางคน รู้ไม่เท่าทัน ก็พลอยที่จะเลิกประพฤติปฏิบัติ เนี่ยแสดงว่าเรายังไม่เข้าใจธรรมชาติของจิต ถ้ายิ่งฝึกหัดขัดเกลาใหม่ๆเนี่ยมันยิ่งยาก ต้องคอยภาคเพียรพยายามทำไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่านั่งวันนี้ก็จะให้มันบรรลุธรรมวันนี้จะให้มันเป็นสมาธิวันนี้ มันก็เป็นเรื่องยาก เพราะหากเรายังไม่เคยฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลามา มันเป็นเรื่องยาก กว่าที่จิตมันจะสงบนิ่งอยู่ตัวได้ก็ต้องใช้เวลา บางครั้งท่านจึงพานั่งสมาธิภาวนานานๆ บางคนนั่งไปแล้วความเพียรไม่ถึงก็พลอยที่อยากจะเลิก เจ็บแข้งปวดขาเป็นนู่นเป็นนี่ขึ้นมา แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่อะไรหรอก ถูกพยามารลวงเอา ถูกพยามารหลอกเอา จิตใจก็อ่อนแอด้วย ถ้าจิตใจอ่อนแอก็แพ้ต่อกิเลสอยู่ร่ำไป นั่งยังไม่พอเท่าไรก็มีแต่อยากจะลุกอยากจะเลิก แต่ว่าก็อยากทำให้จิตใจมันสงบ นี่คือเราไม่เข้าใจ มีแต่อยากหากไม่ทำให้เห็นจริง มันก็ไม่ได้ของจริง จึงต้องภาคเพียรพยายามมีสติรู้ ในสิ่งที่ เข้ามากระทบจิตใจของเราเนี่ย ที่มันจะพาเราไขว้เขว พาเราเป๋ออกนอกทาง ให้เราตั้งจิตตั้งใจให้มั่น โอ้ ขณะนี้ เมื่อจิตของเรามันคิดไปไหนเราก็ดึงกลับมาไว้ หรือบางครั้ง หากดึงมาแล้วมันก็ยังไม่ไหว ท่านก็สอนให้มีสติรู้ความคิดความนึกความปรุงความแต่ง รู้ความคิดของตนเอง มันจะคิดไปไหนก็ตามให้เรามีสติรู้ว่ามันคิดเพียงเท่านั้น ไม่ใช่ไปรู้ในเรื่องที่คิด ถ้าไปรู้เรื่องที่คิดเนี่ยมันรู้ไม่จบไม่สิ้น มีแต่มันจะพาเราไปตามอำนาจความชอบใจพอใจของมัน มันก็ปรุงแต่งไปเรื่อย ท่านสอนให้เรารู้เพียงว่ามันคิด หากเรารู้ว่ามันคิดเท่านั้นความคิดมันก็ดับไป ดับไปก็ให้เรามีสติรู้อยู่ที่กายที่ใจ รู้อยู่ที่ลมหายใจของเราเพียงเท่านี้ ทำไปทำไปเรื่อยๆ โดยไม่เร่งรีบจนเกินไป ทำด้วยความภาคเพียรพยายาม ทำด้วยความอดทนในเบื้องต้น หากเราทำไปอยู่อย่างนี้ ทำอยู่บ่อยๆ อย่างไม่ได้ก็ได้วันละสิบห้านาที ยี่สิบนาที เป็นไปได้ก็ครึ่งชั่วโมง เป็นชั่วโมง ฝึกไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ขยันก็ทำ ขี้เกียจก็ทำ ขี้เกียจก็ทำ ขยันก็ทำ ต้องทำให้มันต่อเนื่อง ภาวิตา พหุรีกตา เจริญให้มาก ทำให้มาก ถ้าหากทำได้อยู่แบบนี้ ต้องมีสักวันใดวันหนึ่ง จิตของเราก็จะสงบระงับตั้งมั่นรวมเป็นสมาธิ ก็จะได้พบความสุขสงบอยู่ภายใน จะได้เข้าใจคำที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่านัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี แต่แท้ที่จริงแล้วความสงบในที่นี้ที่ท่านหมายถึงนั้น ท่านหมายถึงพระนิพพาน แต่ตอนแรกเรายังไม่ถึง เราก็จะได้สัมผัสความสุขของใจที่มีอยู่ภายใน ก็คือความสุขอันเกิดจากสมาธิภาวนาที่เราได้ฝึกหัดปฏิบัติ เป็นกำไรเป็นผลแห่งการปฏิบัติ ยิ่งปฏิบัติถูกต้องเท่าไหร่ยิ่งมีความสุขจิตใจมีความสุขมาก หาที่สุดประมาณไม่ได้ เป็นความสุขที่ไม่เคยเห็นไม่เคยเป็นมาก่อน ความสุขจากกามมันก็เป็นความสุขเพียงชั่วคราว ไม่ได้จีรังยั่งยืน แต่ความสุขในธรรมนี่ คือความสุขแห่งพระนิพพาน เป็นความสุขถาวร เป็นความสุขอย่างยิ่งหาสิ่งอื่นใดมาเปรียบเทียบไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงให้ทุกคนทุกท่าน แต่คอยฝึกหัดปฏิบัติตามที่ได้กล่าวไว้แล้วในเบื้องต้น ก็จะได้พบความสุขสงบอยู่ภายใน